นี่ค่ะ พาหลานมา เก็บแอปเปิลค่ะนี่ค่ะอร่อยบีมเดี๋ยวโดนแอปเปิลฟาดหัวเด้อ นี่ค่ะ อร่อยมากไม่เชื่อนี่ค่ะ มันจะหมดแล้วเนี่ยต้นจะเหลือแต่ ต้นแล้วใบจะไปหมดแล้ว ก็เก็บขยาวเลยข้างบนน่ะ นี่ แอปเปิลรุ่นนี้อร่อยมากจ้ะ ไม่ได้มาตอนที่ดกๆมัวแต่ ยุ่งอยู่หลังบ้านแอปเปิลของตัวเอง อันนี้เรามา หน้าโบสถ์จ้า แอปเปิลที่บ้านหมดแล้วเราก็มาขโมยแอปเปิลหน้าโบสถ์เอาเนี่ยจ้า นี่ค่ะ ขึ้นไปขย่มตอนนี้มันร่วงง่ายจ้ะ นี่ค่ะ ใบไม้กับแอปเปิลสีเดียวกันใช่ไหมพี่กรณ์ มองไม่เห็นนี่ แอปเปิลพันธุ์นี้อร่อยมากจะกรอบ กรอบหวานอร่อยนี่ค่ะ พาญาติของเพื่อน มาเที่ยวพรุ่งนี้เขาจะกลับไทยแล้วเราก็พาเขาเที่ยววันนี้ พาเขา ท่องเที่ยวไปวันนี้วันท่องเที่ยวของเขา นี่จ้ะ หมดต้นแล้วได้ถึงถุงบ่ ได้กลับไทยแล้วหวานกรอบนี่แหละเอาไปฝากเมืองไทย นี่แหละพันนี้พันสุดท้ายแล้ว ไม่มีแล้วจ้ะนี่ มา3 คนจ้า ญาติของเพื่อนจ้ะ พากันติดใจเลยแอปเปิลอร่อยเนี่ย แต่ดูสีแอปเปิลกับสีใบไม้นี่สีเดียวกันเลย จะเหลือแต่ต้นแล้ว นั่นได้เป็น2 โลเลยนะน่ะ นู่นแมนเอากลับบ้านไปกินอร่อยใช่ อร่อยอร่อย
มันออกหวานหวานฝาดฝาด
เห็นไหมนี่เรามาช้าเห็นไหมพามาตั้งนานไม่มา พากันกลัวนะจูนพามาติดคุกสิ <laughs> หมดแล้วเนาะก็พันสุดท้ายแล้ว
อ๋อดีตนาที่สุดท้ายเฮา
นาทีสุดท้ายดีนะยังเหลือให้เก็บ บอกแล้ว
ดูสิดูสิ
น้ามาเก็บ
ดูสิ
ก่อน
เหลืองสวยงามมาก ออกส้มๆ
อุ้ยดูสี
หวานกรอบ
หวานกรอบเห็นไหมล่ะไม่เชื่อ ทีนี้เชื่อแล้วใช่ไหมปีหน้ามาเดี๋ยวนะพามาเก็บตอนมัน ดกๆกว่านี้อีก ตอนเต็มต้นนะเยอะมากนี่ค่ะรู้แบบ กิ่งนี่จนย้อยออกมาเลยตอนนี้จะเหลือแต่ต้นละใบร่วง ใบ <laughs> อร่อยเนาะ โอ้ยติดใจค่ะ ติดใจขอบคุณแอปเปิลด้วยค่ะ ที่ยังเหลือให้สัก3 โลอยู่
มันอยากไป go inter
มันจะ go inter Thailand แล้วแอปเปิลต้นนี้ นี่ค่ะ ดีใจกันใหญ่เลยได้แอปเปิลไป3 โล นาทีสุดท้ายจ้ะเพราะว่า มันหมดแล้วที่หลังบ้านก็เก็บกันหมดแล้ว ร่วงหมดให้นกกินหมด นี่โชคดี มาได้3 กิโลสุดท้าย ไปมา นี่จ้ะ แอปเปิลหน้าโรงพยาบาลจ้ะนี่ค่ะโรงพยาบาลโยนสุ
เดี๋ยวยายมอนเดี๋ยวยายมอน
อย่าให้แกกินนะ <laughs> เอาไว้กลับเมืองไทย อย่าให้ยายมอนกินนะ เอากลับเมืองไทย อันนี้ก็โรงพยาบาลจ้าโรงพยาบาลใหญ่ของเรานี่ หลานหลานหนาวกันละ นี่ โรงพยาบาลใหญ่ โรงพยาบาลที่เรามาเดือนละครั้งสองครั้งทุกเดือน นี่จ้า นี่จ้า พาพี่สาวเข้ามา ดูของ แหล่งมือสองจ้านี่ เสื้อผ้าเยอะแยะ เลือกซื้อตามใจชอบ มีทุกอย่างแล้วก็ไม่แพงด้วย ของใหม่ด้วย บางทีเขาก็โละของเขาโละเนี่ย อย่างใหญ่เลย ตั้งแต่เปิดใหม่เรายังไม่ได้มาเลยเนี่ย เพิ่งจะมาครั้งแรก
35ยู
35ยู
รีวายใหม่
แสดงว่า
ใหม่
รีวาย บางทีเขาใส่ทั้งครั้งเดียวบางคนเขาก็ไม่ใส่มันใส่ไม่ได้ซื้อมา
แมน แมน
เขาก็จะมาขายต่อเนี่ย
มันใหม่
35ของรีวายใช่ไหม
ใช่รีวายใหม่บิ๊บเลย
จ้ะ 35 ยูโร สวยอยู่ ก๊อฟได้อะไรก๊อฟ เดินไวยังเลยนะ แล้วตะกร้าไม่เอาไปอ่ะ
ได้เลยตีกางเกงเกงหยัง เออบอกว่ามันก็ชอบกางเกงเหมือนจูนนั่นแหละ
เออ มันอุ่นใช่ใช่มันอุ่น
เออ มันใส่สบายไง
แมนกางเกงวอร์มแบบใส่สบายมันอุ่น นั่นแหละ
3 บาทเออน่ะของดี
เลี้ยงส่งท้าย <laughs> เลี้ยงส่งท้ายแฮมเบอร์เกอร์คนละเซตพอ <laughs> เอากินเลยหยิบกินเลย
ทุกวันเลยเลี้ยง
ไอ้บิมบอกไม่ได้เข้ากล้องกับเขาไงวันนั้นมัวแต่นอนวันนี้เอาเข้ากล้องแล้ว ทำเลี้ยงของฝรั่งนี่แหละ ของไทยเรากินทุกวันแล้วไปบ้านเราไม่ค่อยได้กินเราก็กินนี่เลยเนี่ย
เอาเลย